ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงธน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันอีกแล้วนะคะกับอ้อนพนิตาค่ะและนี่คือรายการลูกทุ่งกรุงธนวาไรตี้ on ที วี นะคะทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ไอ พี เอ็ม ช่อง ยี่สิบสอง นั่นเองค่ะวันนี้เจอกับอ้อนนะคะไม่ได้มาคนเดียวค่ะควงคู่มากับดีเจพี่ยุ่งนั่นเอง
สวัสดีครับนะฮะพี่เจยุ่งนะครับก็วันนี้เรามาเจอกันแบบพิเศษอีกหนึ่งครั้งเหมือนที่น้องอ้อนบอกเอาไว้ และความพิเศษของเราไม่ได้มีอยู่แค่นี้นะครับ เพราะว่าวันนี้เราอยู่กับสุดยอดศิลปินนะฮะที่มีต้องบอกว่าตอนนี้
ยิ่งใหญ่มาก
มีชื่อเสียงทั้งในประเทศ และตอนนี้พวกเขาดังไปไกลถึงต่างประเทศแล้วกับพวกเขา
วงกางเกงเย้
เย้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะฮะ
นะคะ
เอาเป็นว่าตอนนี้คุณเอ่อคุณผู้ชมหลาย ๆ คนคงต้องสงสัยแน่นอนว่ามีใครกันบ้างนะฮะบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะนี่มีดาราเกาหลีกันมาหรือเปล่า
โอ้โห
นะฮะเอ่อเป็นซูเปอร์จูเนียร์หรือเปล่าเดี๋ยวจะให้
ลุกให้มากเลยใช่ไหม
<laughs>
ไอ้ยะ
รายงานตัวกันทีละคนเลย เริ่มต้นที่
สวัสดีครับผมไก่ครับร้องนำครับ
อ่าพี่ไก่นะครับ
สวัสดีครับผมกูแบลมือกีตาร์ครับ
อ่าคุณครับ
ครับผมแมวมือเบสครับ
พี่แมวครับนี
สวัส่ดีครับผมปกครับมือกลองครับ
อ่าพี่ปกครับ
สวัสดีครับเบิ้ลมือคีย์บอร์ดครับ
พี่เบิร์ดนะครับนะฮะอ่าวันนี้ก็มาพบกันห้าคนแล้ว
ถูกต้องนะคะ
นะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเทปรายการพิเศษจริงๆนะฮะ
อือหือ
ครับผม
เราก็จะมาเจาะลึกถึงวงกางเกงมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานในอัลบั้มชุดก่อนนะครับก่อนที่จะมาเป็นกางเกงกันนะฮะแล้วก็ในส่วนของงานใหม่ประสบการณ์การเล่นคอนเสิร์ตต่างๆนะครับและก็ในเรื่องส่วนตัวด้วย
ค่ะ
<laughs> ได้
ย้ำว่าส่วนตัวนะฮะเพราะว่าคนที่ถามเนี่ยไม่ใช่ผมนะ
ส่วนตัว
<laughs> พิธีกรคู่ผมนั่นเอง
เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะมาถึงอยากจะรู้ดีกว่าต้องต้องขออนุญาตย้อนวันวานกลับไปเลยนะคะไกลๆนิดนึงว่าก่อนที่จะก้าวเข้ามาสู่เป็นวงกางเกงเนี่ยนะคะก็คือทำอะไรกันมาก่อนอะไรยังไงบ้าง
อ่าฮะ อือหือ อือหือ
อืมผมเป็นช่างซ่อมรถครับ
อื
เป็นช่างซ่อม
ช่างยนต์
ม
รถเหรอ
จบจบช่างยนต์ตอนนั้นจบปวสช่างยนต์
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ซ่อมรถแล้วทำงานเลย ทำงานอยู่ในบริษัท
อือหือ
อืม
แล้วก็ไม่รู้คิดยังไงก็ออกมาเล่นดนตรี
ไม่รู้คิดยังไงด้วย
อ๋อคือเป็น
อืม
<laughs> ก็ก็เป็นช่างซ่อมรถครับผมช่างซ่อมรถ
ช่างซ่อมรถมาก่อน แสดงว่าตอนคือสมัยเด็กๆเราเรียนด้านนี้มาใช่ไหมพี่
ตอน ใช่ผมเรียนเรียนช่างตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
เป็นเราชอบเป็นงานส่วนตัวด้วย
ก็ชอบชอบ
ก็คือในขณะที่กำลังเรียนช่างอยู่เราก็มีความชอบในเรื่องดนตรีบ้าง
ก็เวลาว่างก็เล่นกีตาร์แล้วก็ซ้อมดนตรีกับเพื่อนๆ อืมทุกวันนี้ก็ยังซ่อมรถอยู่
อืม ก็ซ่อมรถด้วย
ซ่อมรถ ซ่อม
อะไรนะ
รถตัวเอง
รถตัวเอง
ซ่อมรถตัวเอง
ซื้อมาคันหนึ่งรถเก๋งครับสี่หมื่น
แล้วเป็นไงครับ
ซ่อมไป
ซ่อมไปแสนกว่า
<laughs> อันนี้ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จในเรื่องการซ่อม
ประสบความสำเร็จมาก
ช่างยนต์ช่างยนต์
อ่า
ยนต์ช่างยนต์ครับ
นะ
อันนี้ซ่อมหรือเสียครับพี่
เสียครับ
<laughs> แล้วทุกวันนี้รถคันนี้ยังอยู่ไหมฮะ
อยู่
ยังอยู่ด้วย
ยังอยู่เหมือนกัน
แต่ขี่ไม่ได้แล้ว
ดังตั้งคันยกเว้นวิทยุ
ตายแล้ว
<laughs> แอร์นี่แบบว่าแอร์ยังเย็นอยู่ใช่ไหมพี่
แอร์เย็นมากครับเพราะว่าเอาตู้เย็นใส่ไปด้วย
นะฮะ น่าน่าสนใจน่าสนใจ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
น่าสนใจนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาถามมือกีตาร์ของเรากันบ้างแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ผมจ้างก่อสร้างครับผมรับเหมา
เป็นช่างก่อสร้าง
ครับผมรับเหมาก่อสร้างที่บ้าน
จริงเหรอพี่เฮ้ยมุกเปล่า
จริง
ผมจะโกหกทำไมล่ะครับผมไม่เคยเล่นดนตรีเลยผมจ้างก่อสร้างรับทำ
ไม่ไม่นะ
หน้าตาเขาจริงจัง
บ้านอะไร
ที่บ้านทำก่อสร้างเลย
มาก
ครับผมพ่อแม่อะไรก็รับหมดทำหมดเลยครับ
นะคุณพ่อคุณแม่ทำ
อืม
โอ้โหเดี๋ยวก่อนแล้วพี่ทำอะไรบ้างพี่ทำอะไรแบบช่วยอะไรในครอบครัวบ้าง
ครอบครัวผมก็ก็ทำได้ทุกอย่างทำได้หมดอ่ะทำหมดไปนะทั้งหลังทำได้หมด
ทำได้ทั้งหลังเลยครับ
อืมรับเหมารับเหมาอะไรอย่างนี้
จริงเหรอ
จริงดิ
ไหมคะ
ผมไม่น่าเชื่อเนี่ย
โอ้โห
คือต้องบอกก่อนนะครับว่าวงนี้มีอยู่สองคนนี้ถ้าพูดแล้วผมไม่ค่อยเชื่อคนหนึ่งคือนี่
อ่าฮะ ค่ะ
แต่คนหนึ่งก็นี่ พี่สวัสดีครับ
จริงครับจริงจริง
จริงเหรอ
จริง
แล้วแล้วแล้วมันจับพลัดจับผลูไงมาทำดนตรีอะพี่
ผมปกมันอยากดังนะ
อ๋อพี่ปกอยากดัง
อืมปกเลี้ยงวัวอยู่นั่นน่ะ
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะข้ามไปที่เลี้ยงวัวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราเบรกไว้ก่อนเนี่ยก็คือทำก่อสร้างมา
ครับตอนนั้นทำก่อสร้างอยู่ผมอยู่กับปกอยู่บ้านไพร่ ผมอยู่หลังหลังบ้าน
อยู่ที่จังหวัด
จังหวัดตรัง
ทาง
จังหวัดตรัง
จังหวัดตรังทั้งหมด
ครับ
โอ้หมูย่างเมืองตรังอร่อยอ่ะ
ทำไมพี่เบิ้ลตอบครับอยู่จังหวัดอะไรครับพี่เบิ้ล
อย่ามาเซลอย่ามาเซล
จังหวัดตรัง
ก็คือทำก่อสร้างมานะฮะก็ช่วยงาน
ครับผมพ่อแม่ก็ทำหมดครับผมครับ
อืมที่บ้านมีพี่น้องกี่คนพี่
ผมสองคน
สองคนเป็นคนโต
ครับ ผมเป็น
แล้วมีน้อง
ผู้ผู้หญิงครับ
อ๋อมีน้องสาวเป็นผู้หญิงสวัสดีครับพี่ครับ
ครับผม สวัสดี
ตัว
ลูกสามแล้ว
โอ้โห ไม่เป็นไรข้ามเลยครับพี่ข้ามเลย
เอาเรก็มากับเรก็มากับกางเกงกับกางเกงกับสร้างตัวรอยสร้างตัวรอยกับเบอร์แต่นี่กับแฟนก็ซักเหมือนกัน กางเกงมันสิ่งจำเป็นที่คนทุกคนวนกันใส่กันเธอก็ทุกอย่างแต่เสียอย่างเดียวไม่ใช่แฟนฉันกางเกงมันสิ่งจำเป็นที่คนทุกคนก็ใช้นุ่งกันเธอก็ทุกอย่างแต่เสียอย่างเดียวไม่ใช่แฟนฉันกางเกงกางเกงกางเกง บอกหน่อยได้ไหมเธอต้องการอะไรบอกหน่อยได้ไหมว่าฉันเป็นเพียงคู่ใจ ฉันจะตามเธอไปทุกแห่ง ทุกคน ขอเพียงเธอรักฉัน กางเกงเป็นสิ่งจำเป็นที่คนทุกคนวนกันใส่กันเธอก็ทุกอย่างแต่เสียอย่างเดียวไม่ใช่แฟนฉันกางเกงเป็นสิ่งจำเป็นที่คนทุกคนก็ใช้นุ่งกันเธอก็ทุกอย่างแต่เสียอย่างเดียวไม่ใช่แฟนฉันกางเกงกางเกงกางเกง ถ้าเธอเบื่อขึ้นมาก็กรุณา กรุณาถอดซักอย่าถอดทิ้งให้ฉันยังมีความหมายอยู่ ถ้าเธอทอดทิ้งไม่ทอดซักฉันก็คงเสียใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ฉัน กางเกงเป็นสิ่งจำเป็นที่คนทุกคนควรจะใส่กันเธอก็ดีทุกอย่างแต่เสียอย่างเดียวไม่ใช่แฟนฉันกางเกงเป็นสิ่งจำเป็นที่คนทุกคนก็ใช้นุ่งกันเธอก็ดีทุกอย่างแต่เสียอย่างเดียวไม่ใช่แฟนฉันกางเกง ถ้าเธอเบื่อขึ้นมา ก็กรุณา กรุณาถอดซักอย่าทอดทิ้งให้ฉันยังมีความหมายอยู่ ถ้าเธอทอดทิ้งไม่ทอดซักฉันก็คงเสียใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ฉัน กางเกงเป็นสิ่งจำเป็นที่คนทุกคนควรจะใส่กันเธอก็ดีทุกอย่างแต่เสียอย่างเดียวไม่ใช่แฟนฉันกางเกงเป็นสิ่งจำเป็นที่คนทุกคนก็ใช้นุ่งกันเธอก็ดีทุกอย่างแต่เสียอย่างเดียวไม่ใช่แฟนฉัน บอกหน่อยได้ไหมเธอต้องการอะไรบอกหน่อยได้ไหมว่าฉันเป็นเพียงคู่ใจ อยากจะตามเธอไปทุกแห่ง ทุกคน ก็เพียงเธอรักฉัน กางเกงเป็นสิ่งจำเป็นที่คนทุกคนควรจะใส่กันเธอก็ดีทุกอย่างแต่เสียอย่างเดียวไม่ใช่แฟนฉันกางเกงเป็นสิ่งจำเป็นที่คนทุกคนก็ใช้นุ่งกันเธอก็ดีทุกอย่างแต่เสียอย่างเดียวไม่ใช่แฟนฉัน
สูดลมหายใจให้เต็มปอด แล้วเตรียมตัวไปกอดความสุข บริษัทคนธนบุรีจำกัด พาคุณกินเที่ยวไปเปรี้ยวที่ประจวบคีรีขันธ์กับกิจกรรม กินลมชมวัง นั่งฟังเสียงคลื่น เรืองรื่น สามพันนาม ในวันอาทิตย์ที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชื่นชมความร่มรื่น คืนสู่อดีตความทรงจำแห่งรัก ในสมัยรัชกาลที่ หก ที่ราชนิเวศมฤคทายวัน และเดินย้อนวันวานกับตลาดน้ำ สามพันนาม ตลาดยุคเก่า เจ้ากี่ทีก็ไม่มีเบื่อ ทั้งช็อปทั้งชิม อิ่มท้องอิ่มใจ ปิดท้ายได้เวลาพักผ่อนให้ฉ่ำปอดไปเกาะทะเลแน่นๆ บนหาดทรายขาวก้าวสู่ทะเลใสณหาดสวนสนปฏิพัฒน์ หนึ่งวันแห่งความสุขสนุกกันให้ดังๆ จองบัตรได้แล้ววันนี้ บัตรราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษสุดสมาชิกเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ กินลมชมวัง นั่งฟังเสียงคลื่น เริงรื่น สามพันน้ำ
ลูกสามแล้ว
โอ้โห ไม่เป็นไรข้ามเลยครับพี่ข้ามเลยข้ามเลยพี่แมวครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อนนะพี่
เดินแบบ
ผมเล่นดนตรีครับ
เล่นดนตรีเล่นดนตรีใน
เล่นตี
ตามผับตามร้าน
ตามผับ
เป็นโคโยตี้
เล่นบิกินี่
คือใส่บิกินี่แล้วก็เล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมพี่แล้วดนตรีนี่คือใครเป็นคนแบบชักนำเราแนะแนวให้เรามาเล่นดนตรี เพื่อนๆเล่นเองด้วย
เล่นเองครับ อยากเล่นเอง
อ๋อมีคนสอนมาหรือว่าก็เรียนรู้เองเป็นคนมีพรสวรรค์นั่นเองอ่าใช่ไหมพี่แล้วเล่นดนตรีตอนกลางคืนเป็นยังไงบ้างช่วงนั้น
เรียนรู้เอง
มืด
ก็
ใครก็ได้ครับขอ
มืด
มันมืด
ขอพี่หน่อย
พอเรียกตีหัวแม่งเลย
แป๊บนึงนะฮะ ไม่ได้ครับแฟนคลับเขาเยอะครับลืมไปแฟนคลับเขาเยอะ เป็นไงบ้างพี่ตอนนั้น
ก็สนุกดีครับ
ก็สนุกดีนะฮะแล้วก็มีโอกาสได้มาทำวงกับเพื่อนโอเคอ่ะต่อไปพี่ปกครับ
เรียกมาครับ
เลี้ยงวัวจริงเหรอพี่
ไม่ผมยังเรียนอยู่ครับยังเรียนอยู่ครับ
เรียนเรียนอยู่
ยังเรียนอยู่
นี่อายุน้อยที่สุด
ยังเรียนอยู่ครับ
ตอนนี้ยังเรียนอยู่
ตอนนี้ก็ยังเรียน
ครับ
ตอนนั้นมันไม่เรียน ผมไม่ทำบอกว่า
พี่บอกตอนนี้เรียนเรียนอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เรียนอยู่มหาวิทยาลัยทักษิณครับ
อยู่มอทักษิณนั่นเอง
ครับ
แล้วก่อนที่มาเรียนทำอะไรทำ
ปี
ป
อ่าทำอะไร
ด้วย
ีตอนนี้กลับมาอยู่ปีหนึ่งเหมือนเดิมแล้วครับ
อ๋อกลับมากลับมาคิดถึงอาจารย์เลยกลับมาอยู่ปีหนึ่งเหมือนเดิม
ใช่ ครับใช่ครับเรียนหลายๆปีเลยครับ
เมื่อสักครู่นี้พี่เขาฝากถามว่าแล้วก่อนหน้าที่มาเรียน
เพื่อได้เป็นอาจารย์
<laughs> ทำอะไรอยู่
ตอนนั้นเลี้ยงวัวอยู่ครับ
เลี้ยงวัวอยู่
เลี้ยงวัว
เอาจริงๆเหรอพี่
จริงจริงครับก็
จริง
อืม
คือที่บ้านจังหวัดตรังมันก็อย่างนี้นะ
ใช่มันเป็นทุ่งนาเป็นทุ่งนา
ทุ่งนากว้าง
จริงจริงๆแล้วจังหวัดตรังเนี่ยพี่อุ้มเคยไปมาแล้วมันจังหวัดเขาน่าสนใจมากมีทั้งเอ่อ
ค่ะ
มีทั้งขี้วัวมีอะไร
น้ำตก
ใช่
เออมีขี้วัวด้วย
แต่บ้าน
มีทะเล
ถ้าไปบ้านหนึ่งกองคือถนนจะเห็นแต่ขี้วัว
เยอะเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามีวัวประมาณร้อยกว่าตัวครับ
สามร้อยเป็นร้อย
ร้อยร้อยร้อย
โอ้โห
เป็นร้อยจริงๆ
เล่น
ไม่คือบอกแล้ววงนี้เนี่ยมีอยู่สองคนนี้ถ้าพูดแล้วไม่ค่อยเชื่อแต่คนอื่นพูดได้เชื่อหมดเออ
เอาจริงเหรอ
ขี้วัวเป็นร้อยจริงวัวเยอะจริง
จริง วัวเยอะใช่ไหมโคโยตี้ป่ะพี่
ครับผม
ตอนนี้มีกี่ตัว
อ่ะเข้าที่ฝั่งนี้บ้างดีกว่า
เปล่าวัวจริง
อ่าโอเค
ครับพี่เบิ้ลทำงานอะไรครับ
พี่เปิ้ลทำ
ฝั่ง
อ่า
อะไรครับ
นี้ทำงานอะไรคะ
ได้ทุกช่างครับ
อันนั้นชุดช่าง
สารพัดช่าง
สารพัดช่าง
พี่พี่เปิ้ลเป็นช่าง
ช่างไม้ช่างไม้
ช่างไม้เหรอคะ
เฟอร์นิเจอร์ช่าง
เฟอร์นิเจอร์ครับ
เป็น
ไม้
ได้ทุกอย่าง
เฟอร์นิเจอร์
อ่า
พวก
พวกตู้เตียงพี่เปิ้ลทำไปหมดอ่ะครับผม
ตู้เตียงได้ครับ ก็เมื่อก่อนทำมาสมัย
อืม
ทำไม
เสียปีได้
ทำไม
อะไรนะคะ
เสียปีที่ผ่าน
สี่ห้าปีแล้วโอ้โ
สี่ห้าปีที่แล้ว
เสีย
ห
ซึ่งตอนนั้นพี่เขาเพิ่งอายุประมาณสิบสี่เอง
แต่ก็มีรุ่งครับมีรุ่ง
ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้สิบเก้าครับ
เก้า
โอ้ my god อ่ะได้
<laughs> เมื่อไม่นานไม่นานมานี้ไม่นานมานี้อืม
อ่านะคะก็ได้รับรู้ถึงที่มาที่ไปก่อนจะมาเป็นวงกางเกงนะคะ
ครับผม
เอาเป็นว่าตอนนี้อยากจะรู้แล้วแบบว่าเราเราเนี่ยมารวมตัวกันได้ยังไงอยากจะรู้มากเลย
อ่าอยากจะรู้ที่มาของวงกางเกงนะฮะเกิดจากสมาชิกในวงคนไหนก่อน
ค่ะ
ก็พี่เบลเนี่ยแหละ
เป็นพี่
พี่แมว
พี่เบล
พี่เบล
ครับ
พี่เบล
ตอนแรกผมก็ทำ
พี่เบล กับพี่ปกใช่ไหม
ครับมีสองคนก่อน
ใช่ใช่ ตามห้องซ้อม
ผม เลิกงานตอนเย็นไม่รู้ทำอะไรก็ มีตังค์อยู่นิดหน่อยก็ซื้อกองอะไรมาไว้
อือหือ
แล้วก็รู้จักกับปกปกก็บอกว่าอยากดังแบบเบาอีหลวงไก่ตอนนั้น
อ๋อโอ้ยช่วงนั้นบาวีกับหลวงไก่ถือว่า
โอ้
แรง
เป็น
ดังดังมากนะ
มาก
เป็นศิลปินยอดนิยมของคนใต้เลย
ดังมาก
ก็ก็อยู่จังหวัดตรังเหมือนกันนั่นแหละ
ตอนนั้นพี่
อยู่ใกล้ด้วย
เป็นคนตรัง
แล้วแล้วหลวงไก่ลงจากรถตู้ปกปกบอกว่าเท่มากปกอยากอยากดังอย่างนั้นบอก
หรอ พี่หลวงไก่เนี่ยนะลงจาก
อ๋อ
ครับ
รถตู้เนี่ยนะเท่นะ
อ๋อเท่เลย อ๋ออ๋อ
โอ้
โอ้โห
หน้าประมาณ
ขนาดนั้นเลยนะ
บอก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 
แล้วอย่างนี้เลยนะ
คือคือคือตอนนั้นความ
โอ้ยผม
ปากกา
เป็นเด็ก
กรี๊ดอยู่
ต้องจับปากกาจับ
ด้วย
โอ้โห เออมีเขาด้วย
แล้วก็ ครับผมแล้วก็
อืม
ผมก็เลยบอกว่ามาทำเพลงสนุกดูไหม
อืม
ครับก็เลยนี่ที่ไปที่มาประมาณนี้
ก็เลยก็เลยเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นนั่นเองตอนนั้นทำสองคนอุปสรรคในการทำเพลง
เริ่มเริ่มทำเพลงขึ้นมา
ยากไหมพี่
ก็ก็ไม่มีอะไรสักอย่างมันยากครับ
อือฮึ
คอมก็ไม่มี
ตอนนั้นสามคนนะพี่มุด
มีพี่มู
อ๋อมีมู
พี่มุดแต่แต่ตอนนี้เสียไปแล้ว
มือเบสคนเก่า
เสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อ
นะครับ
ครับเราจะไม่พูดถึงพี่เขานะฮะให้พี่เขาไปสบายก่อนนะครับโอเค
ครับ สบายแล้วครับสบาย
อ่ะสองคนก็คือมาเพลงแรกที่พวกเราทำกันมันต้องมีเพลงที่แบบว่าเราเล่นกัน
ครับผม อืมเพลงแรกก็คือเพลง
ที่ซ้อมกันเพลงแรกคือเพลง
ชอบของแปลก
ชอบของแปลก
ครับผม
นะฮะ อยากฟังนิดนึง
อยากฟัง
อืม ทีไร
เพี้ยนเลย
เอ๊ะคีย์อะไร
ดีแฟต ดีแฟต
ดีเฟรด
ชอบของแปลก
เอาเอานิดหน่อย
ผู้หญิงมีตั้งมากมาย ไอไม่ชอบ ดันไปชอบเธอทั้งทั้งที่รู้ว่าเธอ พอรอยตาย
ครับผมประมาณนี้ครับพอแล้วพอแล้ว
นี่ก็คือที่มาของชอบของแปลกนั่นเองนะฮะ อะไรคือแรงบันดาลใจให้เป็นเพลงชอบของแปลกครับพี่
ประสบการณ์พี่เบลครับ
<laughs> ว่าแล้วเชียว
พี่เบลเป็นคนแต่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
ผมจริงๆครับเพลงนี้ผม
อืม
อ่า
สาบานได้เลย
ครับว่า
มาจากไก่
พี่ไก่ชอบของแปลกเหรอคะ
เปล่าเปล่าไม่ไม่ได้ไม่ใช่บอกแบบตอนนั้นหน้าห้องซ้อมผมไก่รู้จักไก่ใหม่ๆตอนแรกใหม่ๆนะครับ
ชอบ
อือหือ
เพราะอยู่หน้าห้องซ้อมแล้วก็อยู่เด็กเรียนเยอะสาวๆเยอะมาก
ครับ
อืม
อือหือ
แล้วมีคนชอบเยอะ
ค่ะ
อ๋
ฮอตฮอต
อ๋อ
อเป็นหนุ่ม
อ๋อรอขี่จักรยานมาเสื้อไม่
รอรอ
นี่ประธานโทษครับถ้าถ้าบอกว่าณเดชน์คูกิมิยะนี่คือซุปตาของเมืองไทย
ใส่หล่อมากหน้าตาดี
ค่ะ
นี่คือซุปตาของคนใต้นะ
โห
ไม่แต่ว่าซ้อมผมอะ
เออคุณไก่กางเกงเนี่ยอืม
สาวๆมาชอบเยอะมากอะ ผมว่ามันมาทำไมถึงมันมันชอบไก่อะแต่ว่าไก่ไม่ชอบนะพวกนั้นมันดีเกิน
มันดีเกินไม่เหมาะใช่ไหม
เออ เออไก่มันชอบคน
ไม่จริงจริงๆแล้วเพลงชอบของแปลกเนี่ยมันไม่ใช่เพลงที่พูดถึงเพศที่สามอ่าพูดถึงพูดถึงผู้หญิงใช่ไหมที่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผู้หญิงครับผม
อ๋อเหรอ
อ่า
ก็ล้อคือ
ไปชอบผู้ชายเอ้ยไปชอบใช่ไหมพี่
ไปชอบ
ไม่ผู้ผู้หญิงที่
ผู้ชาย
อ่า
เดี๋ยวผมผมเริ่มสับสนละ
ที่ที่ นิสัยไม่เหมือนชาวบ้าน
มันลำบากขนาดนั้น
<laughs>
เขา
เลย
พอพอบอกประสบการณ์จริงอะพี่ไก่ผมเริ่มสับสนละ
คือ
คือมันมีผู้หญิงมากมาย
อ่า
ที่ดีๆทำไมเราไม่ไปชอบแต่เรายังไปชอบผู้หญิงคนนี้อยู่ได้
อ่า
ทั้งทั้งที่อ้อรอเก่งตอแหลเก่งอะไรทุกอย่างครบหมด
อือหือ
ครับเซ็กซี่
เซ็กซี่
เซ็กซี่
แต่ไม่ชอบแบบเอ่อตัวเล็กๆ
ไม่ชอบแบบ
ใส่แว่น
ดีๆ
สะโพกใหญ่ๆขาสั้นๆแก้มบานๆไม่ชอบ
มันนาน
เข้าตัวอีกแล้ว
ร้อยห้าสิบแปดไม่ชอบ
ไม่ชอบนะฮะไม่ชอบอีกแบบหนึ่งอ่านั่นก็คือชอบของแปลก
ครับผมที่
นะครับ ตอนนั้นเราเป็นวงเอ่อเรารวมตัวกันสองคน
ครับผม
อ่ามีพี่อีกคนหนึ่งพี่อะไรนะฮะ
พี่มูพี่มู
พี่มูอ่าโอเคมีสามคน
เป็นมือเบส
นะครับมีอยู่สามคนแล้วพี่แมว
พี่เบิ้ล
เอาพี่เบิร์ดแล้วก็พี่ไก่
พี่เบิ้ล
มาเจอกันได้ยังไง
พี่เบิ้ลก็ รู้จักจากเพื่อน
จากเพื่อนอีกคนหนึ่ง
อืม
ตอนนั้นพี่เบิ้ลทำมีวงคนชื่อ
ผม
เฟอร์นิเจอร์
ทำอะไรนะฮะ
เฟอร์นิเจอร์
อ๋อ
ทำอะไรนะ
งานไม้
ทำอะไรนะงานไม้
เฮ้ยจิกงานการไม่ไปทำทำอะไรอยู่วะเนี่ย
อ่านหนังสือไงไปไหนก็ไปไป
เอ้าเออนี่ขอยุ่งอะไรเรื่องนึงดิฉันว่านะคนที่แกคบอยู่มันไม่ work ว่ะ
แกอะไรมาพูด รู้ได้ไง
โง่ได้อีกนี่คนเขารู้กันทั้งออฟฟิศแล้วว่าอะไรมันเป็นอะไรแกนี่ชอบของแปลกๆนะฉันเตือนแกเพราะความหวังดีนะเว้ย
ไม่ต้องมาเตือนเราเลยได้ไหมเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่
ตามใจถ้าพลาดขึ้นมานะอย่าหาว่าฉันไม่เตือนแล้วกัน
ผู้หญิงมีตั้งมากมาย ใครไม่ชอบ ดันไปชอบเธอทั้งทั้งที่รู้ว่าเธอ อร่อยตาย ใครใครเขาก็รู้ แล้วใส่ ไปชอบเธออยู่ได้ ผู้หญิงอรอ ไม่ดีตรงไหนกัน จึงทำให้ฉันลงเลยได้ถึงเพียงนี้ ก็ผู้หญิงดีดี มีตั้งมากมาย ใส่ไม่ชอบหรือว่าเรา จะชอบของแปลก เธอคงอรอเก่ง เธอคงตอแลเก่ง เธอคงแต่งตัวเก่งจึงมัดใจชายไว้ได้หลายคน เธอคงจะพูดเก่ง เธอคงลุกเร้าเก่ง จึงทำให้ชายหลายคนต้องผิดหวังเพราะเธอ จนมาถึง วันที่ฉันต้องอกหัก เพราะไปรักผู้หญิงอย่างเธอ ก็ผู้หญิงดีดี มีตั้งมากมาย ใส่ไม่ชอบหรือว่าเราต้องแปลกต้องชอบ ไม่นึกเลยว่าเราจะเป็นพันนี้ ไม่นึกเลยว่าเราจะชอบของแปลก ผู้หญิงอรอ ไม่ดีตรงไหนกัน จึงทำให้ฉันลงไหลได้ถึงเพียงนี้ ก็ผู้หญิงดีดี มีตั้งมากมาย ใส่ไม่ชอบหรือว่าเราจะชอบของแปลก เธอคงอรอเก่ง เธอคงตอแลเก่ง เธอคงแต่งตัวเก่งจึงมัดใจชายไว้ได้หลายคน เธอคงจะพูดเก่ง เธอคงลุกเร้าเก่ง จึงทำให้ชายหลายคนต้องผิดหวังเพราะเธอ จึงทำให้ชายหลายคนต้องผิดหวังเพราะเธอ
อ่ะพอมาเจอมือเบสละได้มือเบสละ
มือคีย์บอร์ดมือคีย์บอร์ดครับ
เอามือคีย์บอร์ด <laughs> ขอไปแล้วยังไงต่อครับ ก็มาเจอพี่ไก่อีกทีนึง
ก็ช่วงแรกผมก็สกปรกก่อนแต่งเพลงมาเพลงมันก็ร้องเองก็ไม่ได้ปกก็ร้องไม่ได้ปกถนัดเดินแบบตรงนั้น
อือหือ อ๋อ
โอ้ย
แล้วก็หานักร้องอันนี้
เดี๋ยวก่อนครับพี่
ครับ
เมื่อสักครู่นี้พี่ยังบอกเขาเลี้ยงวัวอยู่เลย
เดินแบบด้วยดิ
เดินแบบด้วย
ครับผม
เดี๋ยวก่อนเดินแบบหรือเดินทุ่งพี่
เดินแบบบนคันนา
เดินแบบบนทุ่ง
อ๋อโอเค เดี๋ยวต้องเอาให้เคลียร์
ก็ ครับผม
รายการเราเด็กๆดูกันเยอะนะ
ครับผม อุ้ยมีสาระมากเลยนะ
มี
สาระมากเลย
อ่าแล้วไงต่อก็คือมาเจอกัน
ก็ตอนแรกก็แต่งเพลงมาแล้วก็ไม่มีนักร้องก็
ครับ
ไปเจอไก่ขี่จักรยานถอดเสื้อร้องเพลงตามถนนโอ้เสียงดีอ่ะนี่เรื่องจริงเรื่องจริง
ตาย
บ้าอยู่เลย
ซุปตา ซุปตาฉัน
แล้วก็ผมไปเจออีกครั้งที่ห้องซ้อมแถวๆในเมืองครับ
อ่าฮะ ครับ
อืม
ก็ตามหาบ้านอยู่สองสามวันเหมือนกัน
อือฮึ
ก็ได้ชวนมาร้องไปมา
อืม
ครับ
พอดีก็เล่นอยู่ด้วย
พี่ไก่ตอนนั้นเอ่อมาลองมาอยู่ในวงเนี่ยมาเป็นนักร้องนำก่อนเลยใช่ไหมพี่
อืมมาเล่นกีตาร์
มาเล่นกีตาร์ก่อนเป็นคนมีความสามารถการเล่นกีตาร์ด้วย
ครับผม ก็มีร้องร้องบ้างเพลงสองเพลง
ร้องเพลงมา
อือฮึ
ตอนนั้นมีนักร้องอยู่อยู่แล้ว
มีศิลปินในดวงใจไหมพี่ เพราะว่าพี่ต้องแน่นอนต้องมีศิลปินไอดอลอยู่แล้วหลวงไก่หรือบ่าวี
ศิลปินในดวงใจเหรอ คือจะว่าดวงใจหรือเปล่าแต่ว่าเพลงแรกที่ผมมาเล่นก็คือสงสารเนี่ย
สมซาน
เออทำให้ผมรู้สึกร้องเป็นร้องเพลงเป็นแล้ว
โลโซ
ของพี่เสกโลโซนั่นเอง
ก็เล่นกีตาร์เป็นอ่าใช่
ดูทรงผมก็รู้นะคะพี่เสกเลยทีเดียว
อืม เป็นพี่เสกนะครับผม
อาจจะฟูกว่านิดนึง
โอเคนะฮะ
นะคะอ่ะหลายๆคนคงอยากจะรู้อีกหนึ่งคำถามนะคะว่า
อือฮึ
ทำไมต้องเป็นชื่อวงกางเกงด้วยอยากจะรู้มากเลยไม่เป็นกระโปรงไม่เป็นเอ
ครับ
ผ้าถุง
่อ
วงผ้าถุง
เนคไท
ตะโลง
ผ้าถุงเอออะไรประมาณนี้สโลงนะคะ
วงผ้าสิ้น
อ่ะใครตอบอ่ะพี่ไก่ตอบดีกว่า
เอ่อก็ ก็พวกเราก็มันมาแปลกๆมาแล้วตั้งแต่ตั้งแต่อะไรก็คือคอนเซ็ปต์ก็คือความแปลกความที่ทุกคนสงสัยก็เลยได้ได้ชื่อวงนี้มาก็คืออยากให้ทุกคนสงสัย
อืม
อือฮึ
ก็คือทำไมถึงตั้งชื่อวงนี้
อืมแล้วเพลงเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็เออแล้วบางคนก็อยากฟังเพลง
อือฮึ
ลองฟังดูที่เพลงเป็นยังไงวะ
ใครเป็นคนคิดคะชื่อวงกางเกง
พี่แวว
พี่แมว
อืมอีกแล้ว
ครับ
นะฮะเป็น create มากเลย
นะฮะ
แล้วผมก็คิดก็ไปดูหมอเองอะไรด้วยดูดวงอะไรด้วยก็
ไปดูมานับคำเลยนับ
นับด้วยว่าดวงดีเด่นดังดับก็ลงโอเค
ทุกอย่างเลย เชื่อนะครับเชื่อเชื่อ
อืม
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมพี่
จริงครับ
จริงสิครับ
<laughs> เห็นไหมไม่ใช่ผมคนเดียวน้องเริ่มเริ่มเริ่มเขว
จริงจริงจริง
ต้องถามก่อน
ละ
ก็ วิชาก็ไม่ค่อยมีต้องเล่นไสยศาสตร์มั่งแล้ววะ
อืม
อืม
ต้องหาชื่อที่เหมาะกับตัวพวกเรามากที่สุดนั่นเอง
เรื่องจริงเรื่องจริงครับ ก็ผมก็ เขียนชื่อไก่อะไรไว้ไทยยิ่งครับผมเรียบร้อยไหม สวดมนต์ทุกวันขอให้มันดัง
อืม
อืมนะคะแล้วเพลง
จริงๆเรื่องจริงเรื่องจริงครับ
เพลงแรกอะค่ะที่ออกไปเนี่ยคือเพลงเพลงอะไรคะที่โปรโมท
ชอบของแปลก
ชอบของแปลกเลยใช่ไหมคะ
ชอบของแปลก
ตอนนั้นก็
อ่าฮะ
ก็เป็น demo อ่ะ
เป็น demo
เป็น demo ที่พวกเราทำกันเองครับ
อืม
แล้วลองผิดผิดถูกถูกก็ไปเปิดแล้วเอามาแก้ใหม่แล้วก็ไปเปิดอีก
ไปซื้อโปรแกรมมาตอนนั้นรู้สึกหกสิบบาท
หกสิบบาทเลยแผ่นโปรแกรม
หกสิบบาท
อืม
ลงทุน
อืม
พอออกไปแล้ว
หกสิบบาทกับจุดแรกครับ
ไอ้ไอ้
เขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นที่มาของวงกางเกงนั่นคือชอบของแปลกนั่นเองน้องอ้อน
ครับผม
อืมนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าละกันนะฮะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับวงกางเกงกันต่อนะครับพูดถึงการทำงานนะฮะหลังจากที่พวกเขาได้สมาชิกกันมาครบเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะฮะแล้วก็มีซิงเกิลแรกออกมาที่ทำให้แฟนเพลงหลายๆคนได้รู้จักกันกับพวกเขาวงกางเกงกับเพลงชอบของแปลกเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราจะมาเจาะลึกกับพวกเขากันอีกนะครับช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน